UFO มีจริงหรือ หรือจะมีเฉพาะในหนังเท่านั้น ที่เราเห็นภาพ ยานอวกาศ UFO มนุษย์ต่างดาว เดินกันให้เพ่นพ่านไปหมด แต่ในชีวิตจริง UFO กล่าวถึงมาตั้งแต่ หกสิบเจ็ดสิบ ปีมาแล้วดังในภาพ ตั้งแต่สมัยอินเดียแดง ไปจนถึงภาพขาวดำที่ถูกบันทึกไว้ได้ จะมียานอวกาศเหล่านั้นจริงหรือ ทำไมถ้ามีจริง พวกเขาขี้อายกันจัง ทำไมไม่กล้าปรากฏตัว หรือติดต่อกับชาวโลก หรือไม่กล้าล่อนลงใจกลางเมือง หรือในเมืองต่างๆ เพื่อที่จะพบปะผู้คน เหมือนดั่งที่มนุษย์ไปเยือนดาวอังคาร เราก็ได้ส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจดาวอังคาร ก็ไม่ปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิต อยู่บนดาวอังคาร ซึ่งจากในอดีต เราจะคิดเสมอว่าบนดาวอังคารมีมนุษย์ดาวอังคาร ก็ให้เราไปคุ้นคิดกันต่อไปนะครับว่า หรือในจักรวาลนี้ จะมีเพียงมนุษย์บนโลกเท่านั้น ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในจักรวาล หรืออาจจะมีเมืองอันไกลโพ้น ดาวอันไกลโพ้น ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางเป็นพันๆปีแสง ที่มีสิ่งมีชีวิตที่มีความทันสมัย แต่สิ่งเหล่านั้นจะเป็นไปได้หรือ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ไม่เคยปรากฏตัวให้กับชาวโลกได้เห็นกันจะจะมีแต่เป็นเพียงคำบอกเล่า รูปถ่ายซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นความหวังของมนุษย์ต่อไปที่เรามักจะคิดว่า ในโลกในอนาคต อาจจะมีสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับในโลกมนุษย์ ก็เป็นไปได้ และก็อาจจะเป็นจริงขึ้นสักวัน ตามที่มนุษย์คิดไว้ กรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ